ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ วันก่อนผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องชงกาแฟมา แล้วก็มีท่านหนึ่งมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเครื่องชั่งน้ำหนักที่ผมใช้ระหว่างที่ผมทำนะฮะอย่างที่บอกว่าผมก็ทำในบ้านนะ แล้วก็ไม่ได้มีการเซตอะไรมาก ถ่ายแทบจะเรียกว่า take เดียว แล้วก็เอามาตัดให้ลงเลยนะครับ ไม่ได้มีการตัดต่ออะไรมาก อาจจะไม่ได้มี การเตรียมที่เรียบร้อยอะไรแบบ 100%นะครับ อาจจะไม่ได้พิถีพิถันเหมือนระดับ บาริสต้าที่เขาเปิดร้านกันนะครับ ผมอาจจะเป็นแค่แบบมือใหม่หัดทำนู่นทำนี่นะครับเขาก็คอมเมนต์มาว่าเครื่องชั่งเนี่ยต้องวางบนพื้นแข็ง การวางบนผ้าไม่ถูกต้อง ศึกษาวิธีใช้อุปกรณ์ให้ดีก่อนทำคลิปนะครับ อันนี้ผมก็เลยจะมาลองดูว่า เอ๊ะ การที่วางบนผ้ามันผิดขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆ อย่างที่บอกครับ อย่างที่คอมเมนต์มาเนี่ยก็คือถูกต้องแล้วนะ การวางบนเครื่องชั่งควรจะวางที่เป็นพื้นแข็งแล้วก็เป็นระนาบเดียวกันนะครับทำให้เครื่องชั่งเนี่ยมันสามารถจะทำงานได้อย่างถูกต้องนะฮะ แต่ว่าในคลิปวันนั้นน่ะผมมีการวางผ้าไว้ใต้เครื่องนะ แต่ว่าผมก็เข้าใจว่าผมวางแฟลตพอสมควรแล้วนะ แบบวางเรียบพอสมควรแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเครื่องชั่งตัวที่ถ่ายในคลิปวันนั้นอ่ะมันไม่อยู่แล้วนะ ผมเอาไปให้คนอื่นใช้แล้ว ผมใช้เครื่องชั่งอีกเครื่องหนึ่งมา เดี๋ยววันนี้จะมาลองทดสอบกันดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน อันนี้ก็เปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้น้ำหนักก็เป็น 00 นะครับ ก็วางแก้วลงไปนะครับ แล้วก็เทียน้ำหนักออกให้มันเป็น 00 นะครับ ทีนี้ ลองใส่กาแฟลงไปปุ๊บ นะครับ อันนี้เขาบอกว่าได้ 9.8 นะครับอ่ะทีนี้ เราก็เทออกปุ๊บ นะครับ ทีนี้เราก็ปิดเครื่องนะครับ ทีนี้ ผ้าน่าจะเป็นผืนเดิมแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ <laughs> เพราะว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่ผืนหรอกบนโต๊ะเนี่ยนะครับ ก็วางบน ผ้านะครับ ซึ่งวันนั้นผมก็คิดแล้วแหละว่ามันคงอยู่ในระนาบเดียวกันเนาะ แต่มันอาจจะไม่ได้แข็งมากอย่างที่เขาบอกนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้แข็งมากอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็กดเปิดเครื่องนะครับ วางแก้วลงไป เทให้มันเป็น00นะครับ ทีนี้กาแฟแก้วเมื่อกี้เลยนะฮะ เทลงไป ฟึบ น้ำหนักที่ได้อยู่ที่ 9.8 นะครับ ก็โดยถ้ามันเป็น Home Use แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสถึงการทดลองวิทยาศาสตร์ที่ต้องได้ความแม่นยำแบบ 100% ผมคิดว่าแบบนี้ก็น่าจะใช้งานได้นะ ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ